สำหรับท่านชายที่ต้องการความคึกคักปึงปังบำรุงกำลังนั้น ใช้บอระเพ็ดเจ้า สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า วันนี้พัดมียอดยาสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดมาบอกคุณผู้ชมเจ้า นั่นก็คือบอระเพ็ด หลายๆคลิปก่อนนั้นพัดเคยนำเสนอบอระเพ็ดไปแล้วเนาะสรรพคุณของเปิ้ลนั้นโดดเด่นมากเจ้า โดยเฉพาะบำรุงกำลัง ท่านชายใดที่กำลังหาสมุนไพร พัดเคยทำคลิปสมุนไพรบำรุงกำลังท่านชายลงไปหลายๆคลิป เพื่อที่ว่าจะให้คุณผู้ชมได้เลือกชมเนาะ เลือกสมุนไพรที่เข้ากับธาตุในร่างกายของเราที่สุด วันนี้หนึ่งในนั้นก็คือบอระเพ็ดเจ้า สำหรับท่านชายที่ต้องการความคึกคักปึงปังบำรุงกำลังนั้น ใช้บอระเพ็ดเจ้าสูตรนี้เราจะบะดองเหล้าเนาะเราจะใช้ บอระเพ็ดแบบนี้เจ้าตัดออกมาเลย ล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเจ้าคุณผู้ชม ซอยบางๆเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปตากให้แห้งให้แห้งสนิทเลยนะเจ้าเนอ จากนั้นเราก็เอามาตำมาปั่น ให้แหลกละเอียดเลยเจ้าคือเป็นผงเลย แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำผึ้งเจ้า ปั้นเป็นยาลูกกลอนเท่านิ้วก้อยของเฮาเนาะ ปั้นกลมๆเป็นยาลูกกลอนเจ้า ให้กินเช้าเย็นนะเจ้า เช้าสองเม็ด เย็นสองเม็ด สำหรับท่านที่สุขภาพถดถอย อยากบำรุงกำลังให้ฟิตเปี้ยปึงปังนั้น ลองใช้สูตรนี้พอเจ้า ในการใช้สมุนไพรนั้นบ่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลาเมินนะเจ้า ใช้ไปสักพักหนึ่งเราก็หยุดหาก่อนเนาะ แล้วอีกสักระยะหนึ่งก็เอามากินแหมเจ้า สมุนไพรทุกชนิดมีคุณอนันต์ก็ย่อมมีโทษมหันต์ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรเนาะ บ่มากเกินไป แล้วก็บ่น้อยเกินไปเจ้า สูตรสมุนไพรนั้นดีแต๊ๆเจ้าคุณผู้ชม เลือกใช้เลือกจับมาทำเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย ป้องกันโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราเนาะ เลือกเอาเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดตัวเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า